ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมสด TikTok ของเราเนาะใครที่ขึ้นสตรีมไปแล้วนะครับไลฟ์สดเนาะคนดูน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าไลฟ์ขายของนะครับไม่มียอดคนดูเลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยก็ในขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรก หรือว่าเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเนาะเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ ใส่อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วย แล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะ ส่วนผู้คนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับ ก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลย ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกันนะครับ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเขาก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลือกมากมายเลยเนาะ ก็หลักๆนะครับเขาก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะ เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกัน หมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลย แล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มคนดูสตรีมสดราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็บริการด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลย แล้วก็ลองหาบริการที่ต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันนะเป็นแค่ 15 นาทีพอเนาะลิงก์ตรงนี้นะครับก็กลับไปที่หน้าสตรีมสดของเรานะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์สตรีมสดของเราไปวางใส่บนหน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงกันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก 100 ก็แล้วกัน เว็บไซต์เขาก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จำนวน 100 คนดูสตรีมสดของเรานะครับก็ตกอยู่แค่ 3 บาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เรากดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วพอสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลย ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา แล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วย ก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงิน ให้เรานะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่ 4 ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมนะครับเกิน 500 บาทขึ้นไปแล้ว เขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า 1,000 กว่าเรื่องเลย มีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะ เว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ใครที่ว่างๆก็สามารถมาเลื่อนหากันได้เลยนะครับ ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านอย่าลืมกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่ติดปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ พอมาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลย ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเนาะ add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลยนะครับ แอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลย หรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับ แจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ ใครที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าหลักฐานต่างๆ ก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ยอดคนดู stream สดของเราดีกว่า ว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้คนดู stream สดของเราก็เริ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับก็มีแค่10กว่าคนเองเนาะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 95 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ยังไม่ครบเนาะเดี๋ยวจำนวนเดี๋ยวเขาก็ตามมาทีหลังนะครับคร่าวๆเดี๋ยวผมก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อไม่คลิปยาวด้วยเนาะอ่ะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณเติมต่ำ100 บาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 15%แต่ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ